อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของ
เดี๋ยวถ่ายรูปกับครูอีก
นะคะ
เข้ายังเร็ว
มากินข้าว
ฉี่เนี่ยนะ
ยายจะได้ชุดให้
ตัวเขาเองเนี่ยคือเป็นผู้เข้ารับการบำบัดยาเสพ
เหลือแค่หน้าไหนหนังสืออะ
ตรวจฉี่กันเป็นระยะแต่ปรากฏว่าหัวหมอค่ะพกฉี่มาจากบ้านแต่ฉี่ที่พกมาเนี่ยฉี่คนอื่น ไม่ใช่ฉี่ตัวเองก็ถามว่าเดี๋ยวเวลาเจ้าหน้าที่ตรวจเนี่ย คลีนเลย
หน้าไหนไหมวะ
คลีนเลยปรากฏว่า
ให้แดงเขียนให้หมดแล้ว
มาเจ้าหน้าที่มา
ทำไมทำไม่เสร็จเหรอ
โดนอะไรไปโดน
โอ้ก็จะมาทำยังไงไปตามไปเก้ไปตาม ไม่ยอมจะมาจะทำ สันดาน แกพูด
ไอ้เด็กมะนาวมะนาวเขาเล่นอ่ะ
ฮะ
เพื่อนเด็กๆอ่ะ
ใคร
อีเขาบอกคุณนายบอกอ่ะ
ผู้นายไหน
บอกไอ้พวกนี้ไปเล่นเป็นมะนาวเขา
ฮะ ผู้นายไหนบอก
ลูกมะนาวต้นมะนาว
ลูกใครกูยังไม่รู้จักลูกใคร
เขาบอกเออไอ้ฟ้าเนี่ย
ทำไม
เด็กคุณนายอ่ะ บอกไป เด็กมะนาวเขาเล่นมะนาวใครไม่รู้
มึงคนแม่มโอ้ยายดายายนางอ่ะ มีใครเด็ดหนึ่งเขามาจะหมดแม่ไปตีมือหักเลยอ่ะ สันดานเนี่ย จะไปเล่นมันนมมะนาวเขากูบอกคุณนายล่อแล้วให้มึง
เนี่ยก็เลยค้นตัวแล้วก็
มากินข้าวลูกกับมึงไปยังไง
ที่อ่า
เสียงดังอีกแต่เช้าเนี่ย
บรรจุฉี่มาด้วย
ปวดขาหายเลยเหยียบแม่งไม่หาย
เพิ่มก็ต้องจนมุมและยอมรับแต่โดยดีว่าครับ ไม่ใช่ฉี่ของผมหรอกครับ
เด็ก
ไอ้วาตื่นยังวา
เตือน อย่าทำแบบนี้อีกนำตัวไปตรวจฉี่กันอีกรอบอ่ะ
เอ้ยเช็ดให้มาหน่อยไม่ได้ ลุก เดี๋ยวถ่ายรูปเลี้ยงมึงอ่ะ
อยู่จริงๆแล้ว
ส่งครูเขา
กฎหมายไม่ได้มีไว้ให้แหกนะถ้าแหกแบบนี้เนี่ย นึกออกไหมคะว่าคุณได้รับโอกาสในการให้เป็นผู้เข้ารับการบำบัด ให้โอกาสแล้ว
ฮะมาเดี๋ยวขอให้เร็วๆมา
ผู้เข้ารับการบำบัด
เออออกเลยเลยก็ถึงข้อมา
เป็นผู้เสพเนี่ยอันเนี้ยต้องบอกว่าเขาเดือดร้อนนะคะ
มาเร็วลุก
ยอมแบบนี้
ลุกดิมากิน ได้ นะ ขายกันเนี่ย ขาย มามาเร็วเร็ว เร็วสิ เดี๋ยวเรากลับบ้านเดี๋ยวดูให้เร็ว เดี๋ยวแต่งตัวถ่ายรูปข้างนอกส่งเข้าไปถ่ายภาพ
ฟังเขาบอกการเดินมอง
แล้วถ่ายรูปเนี่ยแล้ว
เออ มีแล้วบอกเขาค่อยพูดบางสาย
แล้วเนี่ย ทนายความท่านนี้อ้างตัวเป็น
เสียงไอ้
ก็เข้ามาให้ปากคำเมื่อวานนี้ก็เข้ามาให้ปากคำซ้ำอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะคะ เข้าพบตำรวจใช้เวลาสามชั่วโมงค่ะจากนั้นนายทวีวัฒน์ก็เป็นทนายความนะคะอ้างตัวว่าเป็นเจ้าของเงินสดสิบสองล้านบาท
หมอมาตรวจเลยก็ไม่รู้
สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวค่ะยืนยันว่ามีหลักฐานพบเงินสดว่าเป็นเงินของตัวเองและหากเงินทั้งหมดไม่ใช่ของตัวเองก็ต้องติดคุกนะ ซึ่งตำรวจได้ตรวจลายนิ้วมือและ ดี เอ็น เอ พร้อมกับตรวจสอบหลักฐานต่างๆที่นำมาแสดงค่ะ
มีส้มตำเลี้ยง มาลุกมาเร็ว
นี้ที่จะบอกพวกเราน้องๆทุกคนนะครับ
มา
ถึงวันนี้แล้ว ถ้าเงินนี้ไม่ใช่ของพี่ พี่ก็มีทางเลือกชัดเจนหนึ่งเรื่องก็คือต้องติดคุก
ลุกดิเร็วไอ้นี่ก็โอ้โหเฮ้ย อืม ลุก
นี้ เป็นเงินของพี่
ใครด่า
เป็นเงินที่ผิดกฎหมายพี่ก็ติดคุก
ป้าไม่ด่า กินหมู
ที่ยืนยันที่เป็นทนาย
ใครด่า
นักกฎหมาย
ลุกแล้วหนู
ที่จะมาพี่ต้องมีหลักฐาน
เจ็บขา
นี้เป็นเรื่องจริง จึงกล้ามาวันนี้
เออไปเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหนู
ด้านพันตำรวจเอก
เนี่ยเร็ว
ศักดิ์ผู้กำกับการสภ.ปากเกร็ดนะคะ
ตาเดินเนี่ย
บอกว่านายนฤเบศยังไม่ใช่ผู้ต้องหานะคะ
ขาตาเดิน
แล้วก็ได้นำหลักฐานมายืนยันการเป็นเจ้าของเงิน สิบสองล้านบาท
หายเป็นที่อะไรขากู
ส่วนกรณีที่บอกว่าพบเงินสดอีก สามล้านบาทในห้องเนี่ย ตำรวจบอกว่าไม่ทราบข้อมูลนะ
อิ่มยัง
แต่ตำรวจเข้าไปในห้องเพื่อตรวจสอบว่ามีน้ำรั่วตามคำกล่าวอ้างหรือไม่นะคะ
อาบน้ำไปเรียน
พร้อมกันนี้ยืนยันว่าขอบเขตการตรวจสอบก็คือเฉพาะเงิน สิบสอง ล้านบาทที่พบเจอค่ะ ซึ่งจนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครมาแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของเงินเพิ่มเติมนะคะ ส่วนกรณีการพบเอกสารเกี่ยวกับหนังสือรับรองการหักภาษี ณ ที่จ่าย และซองจดหมายเกี่ยวกับสำนักงานกสทชที่อยู่ในกล่องพลาสติกนั้น ยังไม่มีเจ้าภาพตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ ล่าสุดก็มีรายงานว่าในวันนี้ เก้า มิถุนายน พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ บอกว่าในช่วงบ่ายได้เชิญ สาม หน่วยงานหลักค่ะ กก ปปป ปพท และปปท มาประชุมหารือกัน หน่วยงานเลยมาเลยค่ะ มาตรวจสอบนะคะ เพราะมันเกี่ยวข้องกับเงินจำนวนมากนะ สิบสอง ล้านบาทมาเป็นปึ้งๆ แล้วอยู่ในลังแบบนั้นเนี่ย มันมาได้อย่างไรนะคะ เรื่องย้อนอีกนิดนึงนะคะ สำหรับทนายความที่มาอ้างตัวเป็นเจ้าของเงินเขาบอกว่า คือที่มาวางไว้เนื่องจากว่าที่ห้องเนี่ยมีน้ำท่วม ก็เลยเอาเงินเหมือนใส่ลังเอาไว้แล้ววางไว้บริเวณถังลิปสติกแบบนี้ค่ะ
เอามาวางไว้ตรงมุมทิ้งขยะเนี่ยคุณเทียน่
ใช
ที่มีถังขยะเปียกขยะอะไรสีเขียวสีเหลือง
อืม
ในมุมอย่างนี้เลยนะ แล้วก็มีเอกสาร
ใช่ แล้วก็มีเอกสารเกี่ยวกับกสทชด้วยนะคะ แล้วก็คือเหมือนมีข้อมูลว่าเหมือนตัวเขาเองเนี่ยก็เคยทำงานอยู่ในส่วนของกสทชเหมือนกัน
เอาเสร็จยัง
อืม
น้ำ
เอาเอาน้ำผ้ามันมาเตรียมเลยนะ เอาเอาไม่เอาเรากินเลยหมูก็กินเลยตายกินกาแฟก่อนนะหมูนี่ไปกินเองเลย
แล้ว
ตายลูก
เร็วลูก
ข้าวเอาน้ำ
ยายไป
นายพวกนี้
ไอ้เปากินละอยู่เลยเห็นไหม
พี่ปาเขาเรียบร้อยแล้ว
อืม
หมูเนี่ยว่า ไปช่วยมันหน่อยเดี๋ยวมัน อ่ะหนูเสร็จแล้วนะ กินเลยว่าเอา เอาไก่เอาไก่ฉีกเลย นี่เอาเนี่ยให้กินแล้ว เอามาที่เหลือเปล่าแข็งเสริมมืออะแต่บ้านเปิ้ลโอ้
อะไร
แต่บ้านมันอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนะ